โดนแล้วโดนแล้ว กินใกล้ๆเลยนะโอ้ยตัวตัวนี้ใหญ่เหรอ โอ้โห มันดิมันดิ อ่ะทุกคนวันนี้นะครับเป็นแมตช์ปลาใหญ่นะค่าคันหนึ่งหมื่นนะครับปลาสามสี่ห้าหกเลย แมตช์ของพี่ตีพี่ตีหำใหญ่ นะครับนี่ก็เป็นมือปืนให้พี่ตีนะโทรไปชวนเราก็ไม่ได้มีแมตช์ไหนก็เลยมานะครับนี่เอาอุปกรณ์มาแบบ จุใจเลยคันใหญ่ๆนะครับสิบสอง ยี่สิบห้า Hemingway X Axis สองคันแล้วก็มีคัน jig มาด้วยนะตัวนี้เป็นบาร์แน็ก Backdrop นะครับ พี ยี่สิบสี่ กับรอกตัวนี้ก็บาร์แน็กเหมือนกัน Lexus เบอร์ สามพัน อุปกรณ์โหดๆทั้งนั้นเลยครับสาย พี อี สี่ Deep Line Max นะวันนี้เราก็จะมาอัดปลาใหญ่นะครับก็เป็นแมตช์ที่ท้าทายดีกว่าเพราะว่ามันต้องใช้พละกำลังแล้วก็ความไว นะครับตกออกสองตันนะปลาในบ่อมีประมาณสิบตันครับสองตันก็คือตกคนละสามสิบกว่าตัว ต้องให้ได้สามสิบถึงจะเฉลี่ยเท่ากันนะครับถ้าน้อยกว่า สามสิบเนี่ยก็คืออยู่ที่เราละอยู่ที่ดวงนะครับใครได้มากกว่าก็คือเก่งคือเขาอัดได้เร็วขึ้นนะครับความไวของเขานะความไวของปีศาจนะ คลิปนี้เรารอดู ฟิตฟิตร่างกายมาแล้ว โอ้โหเลยน้ำเช้านะครับ เอ็กซ์ สิบสอง ยี่สิบห้าแล้วก็รอกบาดเน็กสามศูนย์ห้า ที ดี ตัวนี้ก็ รอบแปดแล้วนะ พี สี่ เบรกโคตรโหดตัวนี้สิบสองกิโล อือหือ อือหือ กัดกลางบ่อเว้ย ทำไมเขาวัดกันโคมโคมเราเราเงียบอ่ะอย่าบอกแล้วมันกัดเหยื่อใหญ่ๆ อ่ะ ทำไมเราเงียบครับ งามไส้ละ ปลาใหญ่กัดไงครับ เห็นเหยื่อเราไหมอ่ะ มันไม่กินเหยื่อเล็กหรือเปล่า ล่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย พี่เต้ อะไรเนี่ย ตายแล้วล้อมาตะลิง ของผมมาตกแทนพี่ตี โอ้ วิ่งไปไหนวะ รวนสักที เดี๋ยวเกี่ยวหลังด้วย ชิบหายแล้ว อะไรเนี่ย โอเคครับโอ้เกี่ยวหลังซะด้วย ว่าแล้วทำไมมันไม่ดุกเลย โดนแล้วโดนแล้ว ใหญ่ตัวแรก
เอา
อะไรเนี่ย
ได้ได้ได้
นะใหญ่แรกมาแล้ว อือหือ ขาดไหมเนี่ย น้ำหน้าเลย ตีนะ
เหี้ยเมื่อวานก็เลือดวันนี้ก็เลือด ยังไงบ้างมึง
สามตัวแค่นั้นแหละ
โอ้ยมือนิ่มหายเลยว่ะ
กอหลบปลาอีกแล้วเนี่ย
จอหลบบ้าน ยืนใกล้ใครไม่ยืนยืนใกล้แก
โอ้โหเขาวัดเอาวัดเอาเราเงียบ
ระวังหลังนะ เออมันคนโดนเด็ดไปแล้ว งานส่งข้าวไว้ ได้อยู่มั้ย เอ้ยนั่นไงรางวัลปลาเล็กไง
ผมไงผมไงรางวัลเล็ก
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ครับผม
โอเคครับ พันโหด เออ อืม เออเอางี้ดิขอช้าๆ กินใกล้ๆเลยนะ อืม ออกสิเอาเอาออกออกเอาออกไปออกไป อืม ออกไปสิ เบรกขนาดนี้ อือหือ อืมอืมตัวนี้ไม่ยอมไหม สิบสองยี่ห้า ได้ นี่นี่นี่อะไร ชั้นท้าย โอเค เออวัดขนาดนั้น เฮ้ย อุ้ย โอ้โหนั่นตึกไม่อยู่
ส่งหน่อยได้นะ
ส่งแล้วนะตึกแล้วก็ปล่อย วัดวัดเบ้าเลย อุ้ย ทำไมเล่นนานจังอะ โอ้ยตรงตรงนี้ใหญ่วะ โอ้โหตัวนี้ใหญ่วะ อือหือ ตัวนี้เอาเรื่องวะ โอ้โห โอ้ยตัวนี้เอาเรื่องไหม มันอัดยากกันตัวนี้
ติดหลังเลย
ไอ้วิ่งอย่างนั้น โอ้ย จะมุดหญ้าอย่างเดียวเลย อือหือ โอ้ตัวนี้แม่งโอ้โห ใหญ่กว่าพวก เดี๋ยว ใส่คอนแทคเลนส์นี้แล้วทำคิ้วดีๆ
ทำไมอ่ะ
เหมือนเจ๊ก <laughs> เหมือนเล่นงิ้วเลย <laughs> มันงิ้วเลย โอเค โอ้
เฮ้ยได้แล้วใหญ่ด้วยเฮ้ย
โอ้ ตัวนี้แรงดีจัด โอ้โห งัดอย่างเดียว นะ ได้เมื่อยเลย เออ โชว์กล้องโชว์กล้อง อัดหัวมันขึ้นมา อัดหัวมันขึ้นมา เอ้ยขายิ่งไม่ดี อ่ะ ไม่เออยกตรงกันแหละอ่ะโอเค อ่ะโอ้ใหญ่วะตัวนี้ ได้กำลังได้กำลังมีแรงขับรถกลับบ้านมาวะเนี่ย ก็ใช่ อ้าว หลายไม้แล้วนะเว้ย หลายไม้แล้วนะเว้ย พิสูจน์จัดไปตั้งหลายตัวละ เออ มันดีมันดี ดีกว่าจะกัด น่าจะเริ่มหมดแรงแล้ว อ่ะขวานะครับ อืมซ้าย เต็มคอ เอาโดนไหม ตกเองตักเอง อืม อืม อ่า
เอามาถึงแซงเลย เฮ้ยมันดูมันนี่มันเอ้ยแซงแล้วนี่ว่าแซงดิโหรออะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้แม่งอมเลย สัตว์แม่งมาอมตรงนี้เลย อมตรงข้างล่างอ่ะ เหี้ยจริง คิดว่าเป็นอะไรวะเนี่ย
ปลาใหญ่อย่างเงี้ย
เออมันโดดอยู่ข้างหน้าเลยนะ โอ้โหเหี้ยเราอม
ชักเหนื่อยแล้ว โดดโดด โดดโดด ซ้าย ติดนิดเดียวกันนี่
ใครว่ามันมันตั้งหัวได้อะดึงทันทัน
เก้าเรื่องนะครับทุกคน ออกกำลังกายได้กล้าม อัดอั้นอัดอั้นมานาน หยุดตก กี่ตัวเนี่ย สิบถึงไหม เจ็ดแปดตัว แอกซิต ถึงทำถึงทำถึงนะครับเบรก สิบสองกิโลนะ มาแน็ก เหนื่อยเดี๋ยวชั่งกิโลกันครับว่าได้ครบ สองพัน กิโลหรือยังถ้าไม่ครบก็มาตกต่อไป ตอนนี้ปลาขึ้นไปทั้งหมดเก้าร้อยโลเหลือตันหนึ่ง เก้าร้อยโลกันเหลือตอนนี้นะ ไปชั่งได้ไปสามสิบโล สามสิบจุดสามโล นะเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวอัดอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับ ได้เยอะอีก โอเค ในกำลัง เอ้า ตีสกไกลลืม เฮ้ย แม่นแท้
น้ำบาย อุ้ยหลุด เป็นน้ำบ่ายแต่เบนปล่อยไปแล้ว
<laughs>
จบแล้ว
อ้าวอะไรเข้าลอกทรายอ้าวหลุดละ อือหือเดี๋ยวจะพักละ <laughs> ให้หนิงตกละ โอ้โหตัวนี้ แรงมันเยอะเหรอเราหมดแรงวะ <laughs> โอ้โห โหใหญ่วะตอนนี้ โอ้โหใจ หมดแรง ให้หนิงตก ส่งไม้ต่อให้หนิงนะครับ หนิงจะได้อัดบ้างเดี๋ยวมาดูคนขาเจ็บอัด
ตัวเดียวก็ไม่ให้ ปลาไปขวานะคะ โอ้ย
ได้เดี๋ยวอารมณ์ไม่ดี
ขอบคุณครับ ได้ไหมติดไหม
พี่เก่งแล้วเหยื่อไปไหนอ่ะ
ตัวเดียวก็ปวดแขน นี่ค่ะทุกคน นี่ โคตรใหญ่ หมดเวลา ได้มาตัวหนึ่งได้มาตัวหนึ่งก็ยังดีได้งัดกับเขาบ้าง
ช่วงบ่ายนะครับได้ ห้าตัวครับแต่ไซส์แบบเบ้งๆนะครับไซส์ประมาณสี่ห้า ประมาณนี้เลย ไซส์เบ้งเลย ห้าตัวแต่ว่าเกือบเต็มนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาปลาไปชั่งก่อน โอเคครับ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ตัวสุดท้าย โอ้ แรงจะดีไปนะ งามไส้ ครั้งที่สามครับ สองตัวนะหมดนะครับจริงๆมันเหลือร้อยโลนี่ได้เพิ่มอีกตัว อุ้ย น่าจะหมดแล้วนะครับ นี่ก็ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดโมง โอเค ดู มีครึ่งกระชังเนี่ย บอกเลยว่าเหนื่อยมาก ยกไม่ขึ้น ต้องให้คนช่วย ขายปลา โอเคครับทุกคนตอนนี้หนีขึ้นรถกลับบ้าน โอ้ระบมตัวไปหมดเลยครับทุกคนวันนี้เราได้ปลาทั้งหมดนะครับ ห้าสิบ ห้ากิโลนะครับห้าสิบห้ากิโลนะก็ขายเบิดเลย <laughs> ขายเบิดเลยนะครับก็มา เป็นมือปืนให้พี่ตี สะใจเราได้เทสอุปกรณ์นะครับได้ รู้ว่าอุปกรณ์ของเราแข็งแรงทนทานขนาดไหนนะครับคันที่ผมใช้นี่คือคัน X Axis นะครับเวทสิบสอง ยี่สิบห้าเป็นคันที่ผมใช้คู่กายมาตลอดเลยช่วงนี้นะครับเป็นคันที่ตกน้ำเช้าตกชะโด ไปตกปลาช่อนด้วยตกหมอเล นะครับตกปลาเก๋าอ่าปลาเก๋าทะเลปลาเก๋า อ่าบ่อนะครับปลาหมอทะเลตามบ่อตามอะไรผมจะใช้เป็นคัน X Axis สิบสอง ยี่สิบห้าเท่านั้นนะครับผม นะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ Hemingway X Axis สิบสอง ยี่สิบห้านะครับนะมีเวทเดียวเท่านั้นอันนี้มีทั้ง spinning และ bait นะครับ spinning ก็ผมก็ไปตีประสาทนะครับทุกคนถือว่าแข็งแรง มากๆนะครับแล้วก็สายที่ใส่อยู่ก็เป็นสาย Deep Line Max นะครับคันที่สองเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยที่ใส่กับรอกเซเลสบาแนกเซเลสเนี่ยก็เป็น พี สาม นะครับชุดแรกนี่ใส่กับบาแนก บาแนกอ่า ที ดี สามศูนย์ห้านะครับอ่าตัวนี้ก็ ใส่ พี สี่ งัดเลยตอนเช้านะครับแล้วก็เปลี่ยนให้หนึ่งตกสายพันธุ์ฟู่ตัดไปก็เลยมาเปลี่ยนเป็นรอกเซเลสรอกเซเลสก็แข็งแรงนะครับใช้ได้เลยนะครับไซส์สี่ไซส์ห้าเอาอยู่สบายๆนะครับฝากกันไว้ด้วยครับสินค้าจากค่ายสยามซู นะตอนนี้เหนื่อยมากเดี๋ยวไปหาข้าวหาปลากินแล้วกลับระยองครับเละมากๆตั้งแต่เช้าโอเคก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมไปบ๊ายบาย see you กลับบ้าน